มันเล่นตอนนี้แจริงๆมันฆ่าไม่เยอะหรอกเฮ้ยบอยเฮ้ยเฮช่วยด้วยเฮ้ไปปผมไหว้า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 ไหวเลยไหวตายเสวยเฮ้ยี่นี้มาัวนี้มาับพี่ตัวนีจูนี่อ้ เอาของนี้เอาของไปดิเอาของไปดิกูดึงให้เไปเลยไปเยไปเลยไปยไปลไปเลไปเลยไปเไปไไปไไ สภาพสภาพทีมเราสภาพบ้านู้ๆขอบคุณน่ารอดาจุลแป้ด้วยนะคะกลารนะกางนะการการการต้องมีไฟการมีน่าระดาไปแล้วมาแล้วว่าต้อมารวมมารอบแล้วอ่มาดีมามาดิมิมาดมาดิมาดีมาดมาดีมาดิมาดมาดีมามาดีมาดมาดีมาดิมามมาดมามาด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 มามาดามา

ได้ได้ผมได้ผมได้ผมได้เออสวยไป้น่ไปหมดเลยทีเดล้วข้าการเข้าคลิปการเข้าครับโอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไปากำลังไปเฮ้ยขึ้นสองเลนเลยมาเขาจับนะให้ต่อให้ลงให้ต่อได้

ย่อตัวยหมดจบครับสวยงามเกิดยิงให้เขาต้องให้เขามีใครเคลียร์กลางไหมยังไงคนโวยัดผมข้างล่างว่ะไม่เป็นไรต้องเอาขึ้นแล้วไม่ไม่ตายไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายไม่ตายสบายเฮ้ยวิ่เยอนะตนี้ตุนี้มาตุนี้มากับพี่ตุนี้จุนี้เอา่า

เฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยใครจัดการใครอ่ะเงี้ยแม่งฉัดเลยเฮียเฮียโดนดึงอยู่โโหไม่หวั่นเยอะเลยการีไะโอ้ยปิดได้ป้ะปิดได้ป้ะได้ป่ะได้ป่ะได้หมดสลิงตลิ่งหลังตลิ่งหลังได้หมดได้หมดโดนออกเฮ้ยขวาได้ขวาขวาขวาปั้มแตกไม่แตกชิบหายไม่แตกเฮ้เหลาวิวจัดการหน่อยเถอะทีนึงใครก็ได้รอเดียวเออสวยสวยแต่นำตัวนองก่อน ผมเล่นกลางกับเล่นล่างให้เฮ้ยไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยเฮ้ยเฮ้ยได้าได้บับงได้บ้ารับได้บ้าได้บ้าได้บงด้สงยเขาไม้ม้กงได้ดแล้วงได้้มันงไงาจด้งไบิงได้างไาาบ้านาบ้านาบ้าดาดาดับแล้วเอาดิเออ้งงงงลดิ้ลิดอ้ดางล้ กาลีสุดท้ายน่าักสวยไงเย์เมย์เมย์เมยมยัเมะ์เยเมยัม่์เมยมยังไง์เมยเย์มยเมย์ย์เมยเย์มยยยย์์มมมดยมมมย